วันพรุ่งนี้อีกเดี๋ยววันนี้ครม. 10 โมงเริ่มใช่ไหม
10 โมงใช่วันนี้ประชุมครม.ค่ะ
เริ่ม 10 โมง ประชุมเสร็จนายกไม่แถลงนะ
นายกจะไปที่ทางใต้เลยไปนครกับสุราษฎร์ไปดูน้ำท่วม
กำหนดการออกมาแล้วนี่
บินด่วนเลย
ไหน
นี่กำหนดการเริ่มเที่ยง55 นาที 45ค่ะ
ไปขึ้นเครื่องบิน เที่ยง 45 ที่ ดอนเมือง แล้วไปถึงโน่นเนี่ยท่านผู้ชม บ่ายโมง ไม่ใช่สิออกบ่ายโมงออกเดินทาง
ไปถึงเที่ยง 45 สนามบินใช่ไหมคะดอนเมือง
แล้วบ่าย 2:10 นาทีไปถึงสนามบินนครศรีธรรมราช
ค่ะ
แล้วไปศาลากลาง แล้วประธานประชุมติดตามสถานการณ์การอุทกภัยและสั่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนครสุราษฎร์ชุมพรพัทลุง ที่ศาลากลาง แล้วพอบ่าย 3 โมงไปซอยพัฒนาการคูขวางที่ถนนท่าโพเมืองนครศรีธรรมราช ไปโดยรถยนต์ แล้วจากนั้น ลงพื้นที่ต่อเนื่องไป ที่ซอยพัฒนาคูขวางซอย 10มอบถุงยางชีพ แล้วก็ไป 4 โมงเย็น ไปสนามบิน แล้ว 4 โมง 20ถึงสนามบิน อ๋อ แล้วก็ 4 โมง 40ไปถึงสุราษฎร์
ค่ะ
ขึ้นเครื่องบินไปสุราษฎร์จากนครศรีธรรมราช แล้วที่สุราษฎร์ 5 โมง ไปที่ท่าว่าการอำเภอท่าฉางอำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานี นี่ฮะ จะใช้เวลาที่นั่นประมาณสัก 40 นาที เสร็จแล้วออกเดินทางไปกองบิน 7ก่อนจะเดินทางกลับ กรุงเทพมหานครในวันเดียวกัน
ใช่ถึงกรุงเทพประมาณทุ่มกว่านะคะ
กลับวันนี้เลย
ทุ่ม 10 นาทีค่ะ
นี่กำหนดการน้ำตรีลงพื้นที่ หลังจากเมื่อวานท่านกลับมา บอกเลยคุยกันขบวนเครื่องบินแล้ว ถูกไหม
แน่นแฟนไหม
ระหว่างจากกลับจากไม่ใช่ กลับจากมาเลเซีย
ค่ะ
พูดถึงการปรับสถานการณ์ก็คือยกเลิกหมายอื่นวันนี้เลย
ค่ะ
เอาแค่ประชุมครม.แล้วบินด่วนในฟังดูสิ
ที่ไหนที่เดี๋ยว พรุ่งนี้จะลงพื้นที่นะคะพรุ่งนี้เลยเพราะว่า เมื่อกี้ได้พิจารณากันเรื่องของ หน้างาน แล้วนะคะว่าสามารถ ลงไปได้แต่ว่าขอการต้อนรับทุกอย่างเป็นเซตเล็กมากๆนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะเดินทางกันลำบากในการที่ต้องมารับหรืออะไรแบบนี้นะคะนี่ทราบข่าวตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่มาเลแล้วค่ะแล้วก็คิดว่า เดี๋ยวจะเพราะว่าเนี่ยงานอันนี้ของมาเลพอจบแล้วก็ เป็นงานใหญ่นะคะแล้วก็เดี๋ยวรีบลง สองจังหวัดก่อนในตอนนี้ที่ได้ confirm มาแต่ว่าใน detail ต่างๆเดี๋ยวจะให้แจ้งพรุ่งนี้เช้านะคะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นไม่อยากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานครกับสุราษฎร์ค่ะ คิดว่าเรื่องของความช่วยเหลือตอนนี้ค่อนข้างที่จะ มีพอในตรงนั้นนะคะแต่ว่าก็แน่นอนว่าตอนนี้พอได้รับข่าวจากไม่ว่าจะเป็นจากพี่น้องประชาชนเองส่งมาหรืออย่างเงี้ยค่ะก็พื้นที่ไหนก็ได้แจ้ง ผู้รับผิดชอบทั้งหมดให้ลงณที่นั้นเลยนะคะอันนี้ก็พยายามจะ cover ให้ทุกพื้นที่ค่ะ
เรื่องน้ำมันหรือว่าเรื่องอาหารอุปโภคบริโภคนี่ยังเพียงพอในพื้นที่
ตอนนี้ในพื้นที่ที่รับแจ้งมายังพอนะคะเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ที่ยังไม่หนักเท่าตอนนี้เนี่ยเราส่งไปเกินนะคะ ส่งไปเกินแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังได้รับรายงานว่ายังพออยู่แต่เดี๋ยวจะลงพื้นที่แล้วก็ดูหน้างานอีกทีด้วยว่าจะพอถึงประมาณเมื่อไหร่นะคะอันนี้ก็มีแล้วก็จะได้มีการความช่วยเหลือส่งการ support ต่อเนื่องได้อย่างเป็นรูปแบบนะคะ
นี่ นอกเหนือจากนั้น หลังๆนี่ท่านรองนายกอนุทินนี่เกาะเลยติดเลย ท่านผู้ชม ลงพื้นที่เหมือนกันวันนี้
ใช่ค่ะคุณสบิดา
ไปนครกับสุราษฎร์
ค่ะ
อันนี้คุณสบิดาไทยเศรษฐ์เป็นคนบอกเลย
ใช่
หลังๆแน่นนะ
ค่ะ
มีความแน่นแฟ้น
วันนี้ทั้งตัวคุณสบิดาแล้วก็คุณอนุทินจะลงพื้นที่นครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานีค่ะ
ก็ต้องยอมรับมหาดไทยเนี่ยต้องเป็นแม่งานอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณสบิดาคุณอนุทิน และเข้าใจว่ามีการสั่งการให้ ในส่วนของคุณภูมิธรรมด้วย คุณภูมิธรรมเนี่ยก็มีหน้าที่โดยตรงเนี่ยน้องไบร์ทเขาเรียกว่าตำแหน่งอะไร ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับผู้อำนวยการสปช.
ค่ะ
อุทกภัย
คุณภูมิธรรมเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยและวาตภัยใช่ไหมคะ ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็บอกมีการเตรียมความพร้อมเตือนมาตั้งแต่ 16 ถึง 22 ธันวา
ว่าจะเป็นช่วงที่ฝนตกหนักค่ะ ก่อนหน้านี้รอบแรกคุณภูมิธรรมบอกว่าน้ำลดลงเตรียมถอนกำลังแต่
แต่พอรู้ว่าจะมีระลอกสองก็ให้ตึงกำลังในพื้นที่ทหารช่างก็ไปอยู่รอแล้ว
สั่ง ช่าง ทั้งที่ชุมพรนครสุราษฎร์แล้วก็ระนองค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นน้ำมาแรงเพราะธรรมชาติเปลี่ยนแปลง
ถือเป็นภัยคุกคามใหม่ที่ต้องเอามาพิจารณาเวลาพูดถึงภัยคุกคามเนี่ยไม่ใช่แค่ภายนอกประเทศหรือยาเสพติดแต่ว่าต้องมองทุกมิติน้ำท่วมภาคใต้เนี่ยเตรียมการเอาไว้แล้วเชื่อว่าความเสียหายอาจจะน้อยกว่าที่ควรจะเป็นก็ยอมรับว่าภัยธรรมชาติมันแก้ยากเพราะว่าโลกเปลี่ยนค่ะ
ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติเอกนัฏพร้อมพันธ์ ถูกนักข่าวถามเนี่ยคือในนามของรวมไทยสร้างชาติเขามีสสใต้อยู่หลายคน เขาออกหน่วยจัดโรงครัวทยอยถูกส่งถุงยังชีพซึ่งคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครองนายกรัฐมนตรีพลังงานก็ลงพื้นที่ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
ใช่ค่ะอาจจะวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้นะคะแล้วตัวคุณเอกนัฏก็จะตามไปรับช่วงต่อ
นี่ทั้งนี้ทั้งนั้น กรณีนายกรัฐมนตรี คุณแพทองธาร คุณเอกนัฏบอกนะครับว่าตอนนี้ก็แบ่งหน้าที่กันทำอยู่ อย่างที่ผ่านมาคุณอนุทินใช่ไหมคุณพีรพันธ์คุณเอกนัฏก็ลงหลายพื้นที่ แต่สสเนี่ยจะเป็นด่านหน้าสำคัญที่เข้าถึงประชาชนได้เร็ว ความช่วยเหลือไม่มีการแบ่งพื้นที่ของพรรคไหน นักข่าวคงถามน้อยใจหรือเปล่าตอนที่ถามเนี่ยนายกยังไม่มีกำหนดการลงพื้นที่ภาคใต้น้ำท่วม
คุณเอกนัฏบอกไม่ได้คิดแบบนั้นเลยเบื้องต้นก็ประสานสสทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เพราะว่าเข้าใจพื้นที่เข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนให้เป็นตัวแทนรัฐบาลส่งกำลังไว้ช่วยเหลือเข้าใจว่าทั้งฝ่ายปกครองผู้ว่าทหารก็เข้าไปช่วยอยู่ตลอดซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าส่วนตัวมองว่าสิ่งสุดท้ายควรจะคิดคือประเด็นการเมืองคือ สิ่งสุดท้ายที่ควรจะคิดถึงอ่ะคือประเด็นการเมืองเพราะความเดือดร้อนมันไม่ได้แบ่งว่ามันเป็นพื้นที่ของใคร
คือตอนนี้อะไรมันก็เป็นการเมืองไปเยอะ
ค่ะ
ต้องยอมรับแต่คุณเอกนัฏบอก สิ่งสุดท้ายที่จะคิดถึงคือการเมือง เอาช่วยชาวบ้านก่อน ประชาธิปัตย์ไม่ต้องพูดถึงเมื่อวานนี้ก็สั่งการ ไม่ว่าจะเป็นสสในพื้นที่ชัยชนะก็สสที่นี่นะ
ใช่ค่ะนครศรีคุณชัยชนะเดชเดโชค่ะ
นี่เป็นภาพใหญ่ๆเดี๋ยวตามกันดู ประชุมครม.แล้วเดี๋ยววันนี้จะเข้าไหม 10,000 คนชรา
น่าจะเข้าไหม
ไม่รู้นะ
ค่ะ
ไปดูไอ้ที่ผ่านมามันรัดกุมพอหรือยัง ท่านผู้ชม